สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางหวยไทยนะคะ เป็นแนวทางหวยไทยของวันที่หนึ่งตุลาคมหกห้าค่ะ เป็นเลขดับบนล่างนะคะ พระเอกของงานมาแล้วค่ะ เลขดับบนล่างนะคะ ตั้งแต่ต้นปี นับตั้งแต่งวดสามศูนย์แปดนะคะ สามศูนย์ ยังไม่หลุดเลยนะคะ เดินดีมาตลอดนะคะ ดับผ่านตลอดค่ะ งวดที่เขาดังๆกันแอดก็เสียวเสียว มาดูกันค่ะของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกห้านะคะ แอดให้ไปที่ดับสามค่ะหนึ่งตุลาคมหกห้าให้ไปที่ดับสามชนกับเลขดับล่างนะคะ ดับชนกันสองสูตรนะคะ ไม่รู้จะยังไงค่ะ งวดนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ แนวทางที่เอามาแบ่งปันค่ะ เป็นเลขดับ เผื่อใครชอบนะคะ ก็คือให้ระวังระวังไว้เลขดับ สำหรับตัวแอดเองนะคะ ก็มีซื้อบ้างค่ะ เพราะเป็นเลขชอบเลยเลขสามก็คงจะซื้อเลยค่ะ แต่ก็คือระวังค่ะ ไม่ได้ทุ่มสุดตัว ก็กองฉลากไม่มีดับนะคะ แต่ว่าก็ออกไม่ครบสิบตัวค่ะ แค่จะออกตัวที่ตรงกับสูตรเราหรือเปล่าแค่นั้นนะคะ มาดูกันของสถิติย้อนหลังนะคะ แอดจะนับให้ดูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ดับผ่านมาแล้วนะคะ สิบหก งวดค่ะ มีสองงวดเนี่ย สามงวดเนี่ยค่ะ ที่ช่วยได้เยอะเลย ช่วยแอดได้เยอะมากค่ะ ก็งวดนี้ก็เจ็ดดังมากเนาะ แอดจำได้ว่าเจ็ดสองหรืออะไรนี่แหละ ดังมาก แต่แอดก็ไม่เล่นเจ็ดเลยนะคะ งวดนั้นรอดไปค่ะ แล้วก็มางวดนี้ก็หกดังอีก หกสองเก้าสองนะคะ แอดก็ไม่เล่นเหมือนกันค่ะ ไม่เล่นหก ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบเชื่อตัวเองมากนะคะ แต่มันดังเกินไง นี่แล้วก็มาตัวนี้นี่งวด งวดที่ผ่านมานี่ แอดไม่เสียเงินกับหนึ่งสักบาทเลยทุกท่าน งวดที่ผ่านมานี่จำได้ค่ะหนึ่งหกดังมาก ถ้าออกมาแอดก็โอ้โห มีอยู่คนเดียวนั่นแหละค่ะ ถ้าเขาบอกว่าไม่ถูกแต่เสาไฟฟ้าก็คงมีแอดด้วยล่ะค่ะ กับเสาไฟฟ้าที่ไม่ถูกหนึ่งหกนะคะ เพราะว่างวดก่อนไม่ได้เล่นเลย แล้วก็มางวดนี้ค่ะ ให้ไปที่ดับสาม มาดูกันค่ะ บนล่างนะคะ อันนี้เป็นพระเอกของงานเลยค่ะ ดับบนล่างดับผ่านมาแล้วนะคะ สิบหกงวดค่ะ ยังจะเดินดีต่อไปไหมมาดูกันนะคะ ให้ไปที่ดับสามค่ะ หนึ่งตุลาคมหกห้านะคะ แต่ว่าเลขชอบเลยนะ สาม เลขสาม เลขสอง โอ้ ของแอดดับหมดเลย สองสาม ห่วย ซื้อเหมือนเดิมค่ะ <laughs> ใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็แคปไว้ดูค่ะ ซื้อเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเบาลงค่ะ ถือว่าเป็นข้อมูลที่น่าจับตามองนะคะ แอดว่าใช้ได้ทีเดียวเลยค่ะ สูตรดับสูตรนี้นะคะ โอ้ ไม่งั้นงวดก่อนแอดใส่หนึ่งหกกับหนึ่งเก้าไปเต็มๆหลาย หลายตังนะคะ แต่งวดนี้มาดับสามเลขชอบซะด้วยค่ะ ลองเอาไปพิจารณากันดูค่ะ กองฉลากไม่มีเลขดับนะคะ แอดก็ให้เป็นแนวทางเท่านั้นแหละค่ะ เผื่อตรงใจชอบใจเนาะ ใครไม่ชอบก็ผ่านค่ะ หรือดูไว้เป็นแนวทางเฉยๆก็ได้จ้ะ มารับชมรับฟังกันได้นะคะ ลองเอาไปพิจารณาดูค่ะ ถือว่าเป็นพระเอกของงานเลยนะคะ สิบหกงวดยังไม่ ยังไม่หลุดค่ะ สิบหกงวดยังไม่หลุดนะคะ พระเอกของงานเลยค่ะ ปีนี้ ขนาดเลขดับบนยังได้เปลี่ยนสูตรแล้วค่ะ ดับล่างก็หลุดไปสามงวดนะคะ แต่ดับบนล่างยังไม่หลุดค่ะ ตั้งแต่ต้นปีมางวดสามศูนย์แปดสามศูนย์นะคะ ดับสองสามหมดแล้วค่อยจะซื้อตัวไหนเนาะ เล่นเหมือนเดิมค่ะ แคปไว้ดูนะคะ ก็ใครที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ก็ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆปังๆกันนะคะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็ร่ำรวยค่ะ มีเงินหมื่นเงินแสนเข้าบัญชีทุกวันนะคะ แอดก็มาแบ่งปันแนวทางนะคะ แนวทางดีๆก็แบ่งปันค่ะ ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เป็นแค่แนวทางการคาดเดานั่นแหละค่ะ การคำนวณก็คือการเดานั่นแหละค่ะทุกคน พยายามคำนวณให้มันตรงกับเลขที่ออกของแต่ละงวดนะคะ พระเอกของงานจะดับผ่านไหมนะคะ ลองเอาไปพิจารณากันดูจ้ะ ดับบนล่างเลยนะคะ อันนี้ดับบนล่างค่ะ คลิปต่อไปแอดก็จะเริ่มปล่อยเลขวิ่งเลขจับคู่แล้วนะคะ จะลงรัวๆเลยค่ะ เลขดับล่างของงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะ งวดที่เราจะรวยกัน เป็นเศรษฐีหกล้านบาท โอ้ ขอสิบสองล้านแล้วกัน เลขดับบนล่างนะคะ ให้ไปที่ดับสามค่ะ งวดที่หนึ่งตุลาคมนะคะ งวดที่ทุกคน จะได้เป็นมหาเศรษฐีกัน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขออวยพรให้ เอฟ ซี นะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ ร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า